ณ แผ่นดินสุวรรณภูมิอันรุ่งเรืองนาม มีเรื่องเล่าขานถึงยอดขุนศึกผู้เป็นตำนานนามว่าขุนแผน เดิมทีเขามีชื่อว่าพลายแก้ว ถือกำเนิดในตระกูลขุนนางณเมืองกาญจนบุรี ได้ร่ำเรียนสรรพวิชาจากวัดและครูบาอาจารย์จนเจนจบ ทั้งวิชาคาถาอาคม การสะเดาะกลอน เสกมนต์เมตตามหานิยม วิชาคงกระพันชาตรี และการใช้ศาสตราวุธอันหาใครเปรียบได้ยาก พลายแก้วเป็นชายหนุ่มรูปงาม มีเสน่ห์เย้ายวนใจนัก เขาหลงรักนางพิมพิลาไลย หรือที่ภายหลังรู้จักกันในนามนางวันทอง รักแรกอันบริสุทธิ์ถูกแทรกแซงด้วยขุนช้าง เศรษฐีผู้มั่งคั่ง แต่รูปกายอัปลักษณ์ที่หมายปองนางวันทองเช่นกัน ความรักสามเส้านี้ได้กลายเป็นปมหลักของเรื่องราวทั้งหมด เมื่อพลายแก้วต้องออกทัพจับศึก สร้างความดีความชอบจนได้เลื่อนยศเป็นขุนแผน และได้รับพระราชทานดาบวิเศษ ดาบฟ้าฟื้น ม้าคู่ใจ ม้าสีหมอก ยิ่งเพิ่มบารมีให้เขาเป็นที่เกรงขาม ขุนแผนรบชนะทุกสมรภูมิด้วยวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมา เขาสามารถปลุกเสกกุมารทองจากทารกในครรภ์นางบัวคลี่ ให้เป็นภูตพรายคอยช่วยเหลือกิจการงานต่างๆ ยามคับขันก็ใช้ว่านยาปลุกเสกหินดินทรายให้กลายเป็นศัตรูเข้าห้ำหั่น ด้วยพลังอำนาจนี้ ขุนแผนจึงเป็นยอดนักรบที่ไม่มีใครต้านทานได้ ชีวิตของขุนแผนเต็มไปด้วยวีรกรรม การผจญภัย และความรักอันซับซ้อน เขาได้พบรักกับหญิงสาวมากมาย ทั้งนางลาวทอง นางแก้วกิริยา แต่หัวใจของเขาก็ยังคงผูกพันกับนางวันทองเสมอมา ทว่าความรักสามเส้าระหว่างขุนแผน นางวันทองและขุนช้าง กลับนำพานางวันทองไปสู่โศกนาฏกรรมอันน่าเศร้า เมื่อนางไม่อาจเลือกข้างได้เด็ดขาด และถูกตัดสินประหารชีวิตในที่สุด เพื่อยุติความวุ่นวายทั้งปวง อันเป็นจุดจบที่สะท้อนถึงกฎเกณฑ์และวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้น ตำนานขุนแผนจึงมิได้เป็นเพียงเรื่องราวของยอดนักรบผู้เก่งกาจเท่านั้น แต่ยังเป็นมหากาพย์แห่งความรัก ความแค้น การพลัดพราก และชะตาชีวิตที่ผกผัน สะท้อนคุณค่าความเชื่อ วีรกรรม และความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ ที่ยังคงเล่าขานสืบมาจนทุกวันนี้